สาวน้อย ตุติหรือว่าตุตี้คนสวยนะคะ สาวน้อยจากรัสเซีย เป็นงานที่คุณแม่ฝากแม่หนิงหาแม่ใหม่นะคะ กำลังจะไปหาแม่ใหม่แล้ว น่ารักมาก อยู่บ้านแม่หนิง1คืนเอง ก็ไปหาแม่ใหม่แล้วค่ะ นี่ มาดูความน่ารักของหนูใกล้ๆกันนะคะ คุณแม่คนเดิมไม่ค่อยได้เล่นเลยค่ะ เก็บไว้ในตู้เพราะว่า ต้องเลี้ยงลูก ก็เลยจะต้องหาแม่ใหม่นะคะ จะได้เอาไปเล่นให้ คุ้มหน่อย คนสวยๆแบบนี้จับเปลี่ยนชุดนะ เมื่อเราถึงเวลาที่จะต้องปล่อยน้อง เพื่อจะให้แม่ใหม่รักนาง เราก็ต้องทำใจค่ะ ที่จะปล่อยน้องออกไป นี่เลย แม่หนิงให้ดูสาวน้อยรัสเซีย คนนี้จากเพจแม่หนิงเองนะคะ ไปเมื่อ 2019 เป็นคิดแท้ Limited Kit ค่ะ นี่ เอ็นดูน้องมากเลยค่ะ นี่ น่ารักมากๆค่ะ เตรียมตัวไปหาคุณแม่เลย แม่หนิงให้ดูใกล้ๆนะ นี่เล็บสวย น้องขนาด 23 นิ้ว แขนขาเต็ม เป็นน้องที่ เป็นงานสำเร็จนะคะ สวยมาก นี่แม่หนิงให้สายคล้องจุกดูดไป แล้วก็น้องมีจุกดูดค่ะ จุก ดูดจุก จับให้ตรงนะคะ นี่ ประมาณนี้ ค่ะ นิ้วของน้องเขาจะแยกกันได้ แม่หนิงก็จะใส่ไว้อย่างนี้ ปึ๊บ นี่ ส่วนมือนิ้วนี้ เขาจะชิดกันหมดเลยค่ะ 5 นิ้ว มีนิ้วนี้แยกออกมา นิ้วนี้ติด นิ้วนี้แยก นี่ อันนี้แยก นิ้วนางกับนิ้วกลางติด แยกนิ้วโป้ง ออกมา นิ้วชี้ นะคะ ใส่ชุด3เดือน นี่ค่ะ บอดี้ผ้าด้านในเป็นผ้าสักหลาดนุ่มๆ น่ารักมากเลยค่ะ เอ็นดูค่ะ จะเป็นพี่สาวคนโตของบ้านของคุณแม่แล้ว ผมปัดเสยๆ น่ารักคิ้ว paint ขนตาจิ้มข้างบน ตาสีน้ำตาล ผิวเข้มๆ น่ารักมากเลยค่ะลูก bye bye นะคะ bye bye ค่ะ คิดถึงนะคะลูกสาว ไปหาคุณแม่ค่ะ bye bye สามสาวน้อย จาก artist ปั้นคนเดียวกันนะคะ สาม kit เลย น้องตุติจะเป็นคนที่ปั้นก่อนคนอื่นเลยนะคะ น้องคนกลางค่ะ ของคุณมัมลูกค้า แล้วก็แฝดสองคน แม็กกี้กับซูซู จะเป็นของแม่หนิงเอง น้องคนกลางนี่มาประมาณสัก 2-3 ปีแล้วค่ะ ปี 2018 นะคะ 2017-18 ค่ะ ส่วนแม็กซูซูจะมาก่อนแม็กกี้ 2020 19 ปลายๆ แล้วก็ 20 ข้ามมา แล้วก็น้องแม็กกี้ก็จะออกตามมาค่ะ 2020 นะคะ จาก artist ปั้นคนเดียวกันนาตาลีบิ๊กนะคะจะมีความน่ารักของเขาก็คือเขาจะแบบเหมือนจมูกเขาจะบานๆนะคะ art เนี้ยเขาจะมีความปั้นเด็ก toddler วัยต่อแตะได้แบบน่ารักอะจมูกบานๆเห็นไหมก็จะเหมือนเดิมแม่หนิงก็จะมี kit ของโชเล่โคอี้อยู่คนหนึ่งก็จมูกบานๆดั้งแบบจะหักๆนิดนึงเนี่ยแก้มป่องๆตาโตๆเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยประมาณนี้ค่ะ นี่เทียบกับซูซู ซูซูจะอ้าปาก น้องเรียม อันนี้น้องลำยอง ลำยองของแม่หนิง ฟองเบียร์นะคะ แล้วก็น้องเรียมละอองฟอง แม็กกี้ของแม่หนิง สาวน้อยรัสเซียเหมือนกันค่ะ นี่กันนี้จะกัดปากแก้มป่องๆ เขาจะออกมาคิดคู่กันกับซูซูนะคะ นี่ อันนี้เขาก็จะคิดต่อน้องแม็กกี้กับซูซูเขาจะเหมือนกันแขนขาเขาเปลี่ยนแค่หัวค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใบเซอร์ เปลี่ยนชื่อ แขนขาเขาจะเหมือนกันเลย แต่ว่าตูติหรือว่าตูตี้คนสวยเนี่ยเขาจะเปลี่ยน kit ไปเลย แต่เขาจะมี kit ที่เหมือนกันก็คือยานิกนะคะ คือแขนขาเหมือนกันเปลี่ยนแค่หัวเนี่ยเขาขี้เกียจเปลี่ยนแขนขานะแม่ปั้นเนี่ยเวลาออกมาก็จะแบบ ฉันชอบแขนขาของคนนี้ แต่ว่าเปลี่ยนหัวได้ไหมอะไรเงี้ย ก็มันเป็น original kit อะค่ะ คือแม็กกี้ก็แม็กกี้ซูซูก็ซูซู น้องตุติก็ตุติอย่างเงี้ยค่ะ คือ เอามาสลับกันมันก็จะไม่เป็น original นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูปั๊มคอด้านหลังของแม่ตานาตาลีบิ๊กกันค่ะว่าเขาจะเขียนยังไงนะ เดี๋ยวแม่หนิงจะให้ดู นะ ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมค่ะ ตูตี้ ขีดเป็นเครื่องหมายคำพูดแล้วก็ NB แม่หนิงนิ่งไว้นะ เห็น NB ไหม อีกทีอีกที ขอโทษนะคะ เนี่ย แม็กกี้ก็จะเหมือนกันค่ะ เป็นเครื่องหมายคำพูด แม็กกี้ แล้วก็ NB นาตาลีบิ๊ก ซูซูก็เหมือนกันค่ะ ซูซู เครื่องหมายคำพูดแล้วก็ NB เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะ น้องซูซู เป็นแบบนี้ เครื่องหมายคำพูด ซูขีดซู แล้วก็ NB นะคะ สนับสนุนคิดแท้ค่ะ ได้งานที่สวยกว่ามากๆ ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ ไปดูแม็กกี้กันต่อค่ะ นี่ค่ะ น้องแม็กกี้ แม็กกี้ NB นะคะ คนปั้นเขาเป็นสาว เป็นคนเยอรมันนะคะ เขาก็จะแบบทำ ตุ๊กตาได้ออกมาเยอะมาก แล้วก็เป็นที่นิยมมาก นี่นี่นี่แบบนี้นะคะ โอเค ไปดูข้างหน้ากันค่ะ เทียบความน่ารักของพวกหนู3คน น่ารักมาก เจ้าแม็กกี้เขาจะมีความพิเศษนิดนึงนะคะ คือลูกตาเขาอะค่ะ ลูกตาเขาอะจะมี สีแดงๆอยู่ เดี๋ยวแม่หนิงซูมให้ดู เห็นขีดขีดแดงๆไหมคะ ตรงเส้นหางตาเห็นไหม มันจะเป็นเส้นสีแดง นี่ เป็นแบบแดงๆ ตรงหัวตาตรงนี้ จะมีความแดงๆอยู่ เป็นเส้นเลือดค่อนข้าง ที่จะน่ากลัวนิดนึงค่ะ มันเหมือนเส้นเลือดคนเห็นไหมคะ ตรงหางตา มันเป็นเส้นเล็กๆเนี่ย น่ะแม่หนิงจับให้ดู เนี่ยแหละ ความน่ากลัว ของความเหมือนจริง น่ะ เห็นไหมคะ เล็กๆ แต่เขาน่ารักมากเลยนะ นี่ ดูหน้าเขาดิ น่ารัก อันนี้ไม่ได้ปล่อยนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ ไม่ได้ ถามซื้อก็ไม่ขายนะคะ กว่าจะได้มา รอนานมากๆเลยค่ะ 6 เดือน เป็นงานสั่งทำนะคะ ส่วนน้อง ฟองเบียร์นี่ก็เป็นคู่กันค่ะ ก็คือได้มาโดยบังเอิญคือ artist เขาทำอยู่คู่กันค่ะ แม่หนิงก็เลยเอามาเลย แต่ตาของฟองเบียร์ไม่มีเส้น สีแดงๆนะคะ เป็นขาวๆธรรมดาเลยค่ะ เช่นเดียวกันกับน้อง จุตินะคะ นี่ น่ารักมาก ตาสีน้ำตาลเหมือนกันเลยลูก ผมเข้มเหมือนกันเลย น่ารักจัง อ่ะ เดี๋ยวเอาน้องตุติไปให้คุณแม่ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเป็นหอแหนมหาคุณแม่แล้ว ขนาด 23 นิ้วเท่ากัน body ผ้าแขนขาเต็มเหมือนกันค่ะ ใส่ชุดขนาด 3 เดือน แต่ว่าน้องซูซูกับแม็กกี้นี่เขาแขนขายาวค่ะ ขาเขายาวเห็นไหมคะ นี่ขาเขาสั้น นี่ขาเขาสั้นเขาจะงองอเขาจะเหมือน baby แต่เขาเป็นน้องที่ขนาดเท่ากันค่ะ แขนขาอวบใหญ่เท่ากันเลย ดูดิ แขนเจ้าแม็กกี้จะเล็กกว่าเจ้าตูตี้อีกนะเนี่ย นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นเด็กอ้วน นี่เป็นเด็กอ้วน มือบุบบับมาก เป็นเด็กอ้วนๆ น่ารักจัง นี่ดูแขน เห็นดูอ่ะ น่ารัก โอเคค่ะ bye bye ไปหาแม่กันนะคะ นี่ bye bye ค่ะ เด็กๆ
เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวาย ที่มองไปก็เจอเพียงแต่เธอและฉัน มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีม่านควัน มีแต่เธอและตัวฉัน ช่างเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ดวงจันทร์ร้องเพลง มีฟ้าบรรเลงส่งแทนเสียงดัง ดาวส่องแสงให้คนนั่งฟัง ที่ทุกครั้งได้ฟังก็ยังเก็บไปฝัน